ครับ จากนั้นเอ่อบุคคลที่เล่นบทนะฮะคนที่เล่นบทถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ คนที่เล่นบทเอ่อถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีการพูดว่าเฮ้ยจุดอ่อนมันกลัวว่ะ และบอกว่ามีอะไรให้พวกกลัวสนุกสนุกสนุกเล่นอีกเยอะครับ อ้างว่ามีอะไรสนุกสนุกให้เล่นอีกเยอะ ว่าจุดอ่อนของมันแล้วก็ไปหลอกตัวนั้นตัวนี้มาของเล่นใหม่ครับนะบอกว่าของเล่นใหม่ของพวกมันนะครับ ผมพยายามฟังหลังจากนั้นเสียงผู้หญิงพูดว่าเฮ้ยมี มีใครกล้ามองหน้ามันบ้างนะฮะ พระองค์เข้ามาจริงหรือว่าอาการมันออกยังไงนะฮะอาการมันออกยังไงอะไรประมาณนี้นะผู้หญิงนะผู้หญิงที่ชอบหลอกคนมีเพศสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจว่าบุคคลนั้นคือใครนะนะ ผู้หญิงคนนั้นน่าจะคุยกับคนที่ว่าเออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนเดียวกัน คล้ายกับแบบว่าใส่ภาพจินตนาการมาคิดว่าผมเนี่ยกับคนที่นั่งอยู่บนโซฟาเนี่ย มีเพศสัมพันธ์กันคนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์ที่ฝังโปรแกรมในห้องผมนะครับ หลังจากนั้นมีเสียงพูดว่าให้มันให้มันจินตนาการไปครับ ถ้าจินตนาการมันขึ้นภาพหน้าจอเนี่ยว่าผมนะไปเอาคนนั้นผมไปเอากับคนนี้พวกท่านก็สร้างปมอารมณ์เล่นได้เหมือนสัตว์เดรัจฉานสิครับ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เล่นบทสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยบอกว่ามึงเคยได้กันกับมันด้วยเหรอ นะ มึงเคยได้กันกับมันด้วยเหรอน่าจะใช่พวกนั้นนะครับเพราะว่าน่าจะใช่ผู้หญิงคนนั้นนะช่วยตั้งคำไปหน่อยหลังจากนั้นว่า พวกมึงรีบให้พ่อพวกมึงนี่เคลียร์นะเรื่องนี้ครับ พวกมึงรีบให้พ่อพวกมึงเคลียร์เลยนะเรื่องนี้นะครับ หลอกลวงคนไปเอากันส่องถ่ายคนอ้างคนนั้นเป็นนั่นอันเป็นนี่หลอกลวงก็ล่อนป้อนปิ้นกับคนนั้นคนคนนี้ ทั้งที่พวกนี้ไม่รู้หรอกครับนะพวกนี้ไม่รู้หรอกแต่มันอยากรู้อยากเห็นน่าจะเข้าช่องทางไหนจิตวิทยาหรือเปล่านะหลังจากนั้นมีการพูดว่า เอ่อพวกมึงรีบให้พ่อพวกมึงนั้นเคลียร์เลยนะอะไรประมาณนี้เรื่องนี้อะไรประมาณนี้หลังจากนั้นจะแยกโปรแกรมให้กับพ่อของตัวเองนั้น เอ่อรู้สึกพ่อของเขาน่าจะเป็นใหญ่เป็นโตในเขตนั้นนะ หลังจากนั้นน่าจะแยกโปรแกรมให้กับพ่อของตัวของตัวเองเนี่ย เอ่อ ไปนะหลังจากนั้นผมได้ยินเสียงเอ่อเหมือนเป็นผู้ชายคนหนึ่งพูดว่าพวกมึงอย่ากลับเข้ามาในประเทศไทยอีกนะฮะ สั่งพวกนั้นว่าห้ามกลับมาเข้ามาในประเทศไทยอีกแสดงว่ามีการทดลองอยู่ต่างชาตินะแสดงว่ามีการทดลองข้อมูลบางส่วนน่าจะอยู่ที่ต่างชาตินะครับ หลังจากนั้นเอ่อ เหมือนคล้ายพูดว่าไม่ใช่ลูกกูคนเดียวแน่ๆที่ทำมึงนะคล้ายๆกับเป็นการขยายตัวอยู่ภายในตัวผมนะเหมือนการขยายตัวดันโปรแกรมออกนะแล้วก็พูดเข้ามาผมว่าไม่ใช่ลูกกูคนเดียวแน่ๆที่ทำมึงอะไรประมาณนี้นะเหมือนกับเขาพูดมาน่าจะเป็นพ่อของไอ้พวกนี้หรือเปล่านะ บอกว่าไม่ใช่ลูกกูคนเดียวแน่ๆที่ทำมันอะไรประมาณนี้นะฮะหลังจากนั้นคล้ายกับแบบว่ามึงส่งหลักฐานเนี่ย ให้เพื่อนของมึงอ่ะทำตามหน้าที่สินะมันจะเป็นบุคคลเดียวกันไหมครับมันจะเป็นบุคคลเดียวกันไหมที่ใช้ระบบโปรแกรมในการควบคุมผมเนี่ย เมื่อเมื่อปีต้นปีหกสามที่เอาเงินไปจนหมดนะครับกลุ่มพวกเนี้ย มันใช่กลุ่มเดียวกันที่แบบว่าให้ผมนั้นเผาทำลายพระฉายาลักษณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ที่เล่นถึงสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ผมนั้นเผาทำลายพระฉายาลักษณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เอารูปพระฉายาลักษณ์สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นออกมาทำลายให้หมดเผาทิ้งเอาพ่อเอาแม่เนี่ย มายืนเผาด้วยใช้ระบบปมอารมณ์หลากหลายรูปแบบนะฮะผมทุกข์ทรมานมากเพื่อที่จะทำการเปิดภาพครับ เมื่อเอามาออกมาเผาเนี่ยแต่ผมไม่ได้เผานะฮะ ผมจำได้มันมันใส่โปรแกรมปั่นแบบหนักมากนะฮะหนักแบบว่าให้เราเหมือนจะให้เราฆ่าคนเลยนะหลังจากนั้นว่าจะให้ลิงก์ลิงก์ในการดูราชายาเสพติด แต่ต้องเผาทำลายพระฉายาลักษณ์สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นบุคคลเดียวกันกับที่ด่าว่าพระราชินีในหลวงรัชกาลที่เก้าหรือเปล่าครับถ้าใช่กลุ่มเดียวกันก็น่าจะสืบหาได้ง่ายนะฮะแต่ผมไม่ทำนะ ผมไม่ทำแล้วก็บอกว่ามีเพื่อนเป็นตำรวจชุดสืบนครบาล อยู่อยู่เกี่ยวกับอยู่ด้านธุรกิจแต่ตัวเองนั้นค้ายาเสพติด แต่ตัวเองนั้นค้ายาเสพติดลิงก์ในการดูราชายาเสพติดในการใช้โปรแกรมในการล็อกราชายาเสพติดใช่ลิงก์ที่หลายหลากหลากหลายคนเนี่ยดูผมหรือเปล่า ลิงก์หลากหลายที่ดูผมเนี่ย อ้างว่าทำตามหน้าที่ดูในข้อมูลนั้นดูในข้อมูลนี้มีแนวร่วมเป็นประชาชนหลากหลายเขตแต่ละเขตแต่ละหลากหลายจังหวัด ใช่กลุ่มเดียวกันหรือเปล่าที่แอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย ให้เผาทำลายพระฉายาลักษณ์ให้ด่าว่าสถาบันเพื่อที่จะเอาหลักฐานในการดำเนินคดีชั้นสูงสุด ของเรื่องพวกนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้พวกนี้หรือเปล่า นะผมก็ต้องถามกลับคนเป็นพ่อนะฮะ ผมก็ต้องถามกลับคนเป็นพ่อของไอ้พวกเนี้ยว่าลูกท่านนั้นได้มีการกระทำชั่วๆอย่างนั้นหรือเปล่า แล้วกระทำมาแล้วนานแค่ไหนนะครับ จนกระทั่งเอ่อ จนกระทั่งเอ่อ หลากหลายคนที่วนเวียนกันออกจากคุกบอกว่าอย่าไปสนใจพวกมันกลุ่มพวกนี้เดินทางเข้าออกต่างชาตินะฮะเดินทางเข้าออกต่างชาตินะรู้จักหมดแหละไอ้พวกเนี้ย ไม่ต้องไปสนใจใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ช่างเขาวงการพวกนี้เขารู้จักกันหมดแหละนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าลูกของท่านนะฮะนะคนเป็นพ่อนะคนเป็นพ่อก็น่าจะรู้นะครับก็ต้องไปถามเค้นถามลูกท่านว่า ตัวไหน มันมีการกระทำเช่นนั้น ให้คนนั้นมันมันทำมาเนิ่นนานแล้วหรือยัง นะมันทำแบบนี้มาเนิ่นนานกันหรือยัง แล้วหาผลงานให้ตำให้ตำแหน่งหาผลงานให้กับเพื่อนของตนเองที่เป็นตำรวจอยู่ในสืบของนครบาลและก็หลอกขายผลประโยชน์คนนั้นหลอกขายผลประโยชน์ของคนนี้โดยการแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ด่าว่าจัดฉากให้มีเรื่องต่างๆกันเข้าออกต่างชาติจัดฉากให้มีเรื่องมีปัญหาเอาสถาบันนั้นแอบอ้างเมื่อใครนั้นไปด่าไปว่าพระองค์ท่านก็จะเก็บหลักฐานในการดำเนินคดีหรือการฆ่าทิ้ง แต่เที่ยงที่พระองค์ท่านไม่รู้ครับ พอใครปั่นอ่อนยอมก็จะส่งตำรวจนั้นลงมาคุยแล้วก็ดูครับเหมือนการสืบสืบยังไงอ้างว่าไปด้วยกระบวนการกฎหมายสืบยังไงให้มีเงินสืบเส้นทางการเงินและหาช่องทางของการดูดเงินของการโยกย้ายเลี้ยงไว้เพื่อหาผลงานถึงเวลาก็ไปจับราชายาเสพติดโยกย้ายคนนั้นโยกย้ายคนนี้แบ่งกันจับคนนั้นทีละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นแล้วก็แบ่งกันแต่ละเขตแต่ละพื้นที่เหมือนกันเลี้ยงเอาไว้ดูเล่น อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าใช่พวกนี้หรือเปล่าที่เล่นบทสถาบันพระมหากษัตริย์กันนะครับ ผมก็พยายามที่จะฟังนะว่าไอ้ตัวไหนนะผมพูดในความจริงผมไม่ได้กลัวตายนะครับนะผมพูดในความสัจจะแล้วมันมีการกระทำเช่นนี้มันเนิ่นนานกันแล้วหรือยัง นะกล้าเอาเงินผมไปได้ไม่น่าไม่น่าใช่นะ เมื่อมีคนดูลิงก์ผมเนี่ยก็คนละรูปแบบกับการที่มีเพื่อนแนวร่วมเป็นกู้ชีพนะ แล้วก็มีการสั่งว่าน่าจะเป็นเออว่าตอนที่ผมปรับระดับตัวนอนลงและปรับระดับชีพจรนั้นให้เหมือนคนที่ตายครับ ระบบในตัวมีการปรับชีพจรให้ผมอ่อนแรงลงแล้วก็เหมือนค่อยๆเหมือนค่อยๆว่าจะตายแต่ไม่ตายหลังจากนั้นได้ยินเสียงว่าไหนกู้ชีพเพื่อนของพวกมึง ที่พวกมึงสร้างให้อยู่ในจุดของการเป็นกู้ชีพในเขตนั้นเอาไปเก็บศพมันสินะ คิดว่าผมตายก็เลยมีการสั่งการในน่านฟ้าว่าไหนกู้ชีพในเขตนั้นตัวที่พวกมึงสร้างกันนั่งสร้างกันให้ไปเก็บศพมันสิอะไรประมาณนี้นะครับแบบว่านั่งสร้างดูกันไปดูกันมาคนละรูปแบบกับสิ่งที่ว่ากู้ชีพนั้นยิงคลื่นมา แล้วก็มันล็อกครับเหมือนกับว่าเออ เหมือนผมอยู่บ้านและมีรถกู้ชีพจอดอยู่สามแยกนะสามแยกห่างประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ <coughs> หลังจากเปิดเครื่องยิงมาปุ๊บมันก็จะตุ๊บเลยฮะคือเหมือนกับว่าห่างจากผมประมาณสองกิโล เมื่อยิงเมื่อเมื่อเมื่อกู้ชีพมันยิงสัญญาณมาเนี่ยมันจะตุ๊บนะพอตุ๊บเสร็จเนี่ยภาพสดจะอยู่บนหลังคาครับจะอยู่บนหลังคารถประมาณสักสิบเมตรภาพสดจะขึ้นตาเมื่อผมหันไปน่าจะเป็นการสื่อสารน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งในตัวผมสื่อสารครับ ให้ออกไปนะฮะ ให้ขับรถออกนอกพื้นที่ผมครับหลังจากนั้นระบบมันก็ติดตามอยู่ข้างบนสองข้างบน มันรู้ได้ยังไงครับเมื่อมันตุ๊บเข้ามาในตัวผมและมีการสั่งการจากตัวผมเนี่ย ให้รถกู้ชีพนั้นให้ออกนอกพื้นที่นั้นนะให้ออกนอกพื้นที่ผมมันจะเป็นเหมือนการล็อกครับเหมือนการล็อกเป้าหมายตุ๊บ และมันจะเป็นภาพสดที่อยู่บนหลังคาที่อยู่บนหลังคาของรถกู้ชีพนะครับเมื่อเขาขับออกไประบบนั้นก็ติดตามตัวเขาไป ระบบนั้นก็ติดตามตัวเขาไปแล้วก็มีตัวออกจากตัวผมแล้วก็ติดตามไอ้ตัวที่มันสั่งให้กู้ชีพนั้นออกนอกพื้นที่ผมนะครับ นี่ยังไม่รวมคนดูผมผ่านลิงก์ผ่านไลน์ในเขตมันจะขึ้นมาหมดเลยครับมันจะขึ้นมาทั้งหมดเลยมันจะขึ้นมาเป็นพันคนเลยนะแต่ทุกคนนั้นได้กันคนละข้อมูลผมก็ไม่แน่ใจว่าระบบใคร นะครับมันก็คนละส่วน หรืออะไร เมื่อยิงสัญญาณมาเนี่ยมันจะตุ๊บเลยครับและมันจะส่องบนหลังคานะเมื่อคุณขับรถออกไปด้วยความเร็วเพราะต้องรีบออกนอกพื้นที่ผมก็จะมีตัวนั้นติดตามไปด้วยแล้วก็เขาจะส่องดูคุณแหละ เขาจะส่องดูคุณอยู่บนรถนั่นแหละเมื่อคุณลงมา หลังจากนั้นก็จอดนะเมื่อคุณเมื่อรถกู้ชีพคนนั้น ผมก็ดูครับผมก็นั่งผมก็นั่งดูในตานะปรับระดับดูอีกชั้นหนึ่งหลังจากนั้นรถกู้ชีพคันนั้นไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็ลงมาเข้าห้องน้ำครับแล้วก็จับมือถือในการคุย ก็เห็นสดๆครับเมื่อเขาลงมาจากรถก็เห็นแล้วก็เห็นเห็นหน้าด้วยนะครับเห็นหน้าแต่เขาไม่พูดกันนะครับเขาไม่พูดอาจจะเป็นกลไกของการทำงานบางอย่างในหลักฐานที่ต้องเก็บไว้แน่นหนาก็ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะนะแต่ไม่น่าจะมีใครรอดไปได้นะนะฮะ อ่าอ่ะ ถ้าคุณอยากตามก็ตามสิว่าไอ้มันมีจริงหรือเปล่าและพวกท่านดูผมผ่านช่องทางไหนล่ะ หรือจะหาแนวร่วมครับหาแนวร่วมหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้หาช่องทางชำแหละออกและเอามาอยู่ในจุดนั้นจุดนี้ยึดคนของคนนั้นยึดคนของคนนี้ไปเป็นคนของตนอย่างนี้นะครับนะ <coughs> เอ่อ มันเยอะฮะตั้งแต่ได้ยินเนี่ย ตั้งแต่ได้ยินใหม่ๆปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าหน้ามันบล็อกมาอย่างนั้นแหละครับมันบล็อกแล้วมันติดตามเลย นะ <coughs> แล้วก็ ส่วนคนดูในเขตในอำเภอผมเนี่ยเห็นหมดครับนะเห็นหมดนะเห็นหมดนะ <coughs> แต่มันรู้ได้ยังไงพอกู้ชีพยิงสัญญาณมาปุ๊บผมหันไปเลยครับ พอหันไปเสร็จเนี่ยระบบมันล็อกตุ๊บ เป็นภาพบนหลังคาครับเป็นภาพส่องสดๆเลยครับแต่ส่งผ่านดวงตาส่วนตัวเครื่องอยู่ที่ไหนนั้นผมไม่รู้นะฮะก็จะเห็นในดวงตาผมก็อยากจะนั่งขำครับ แล้วก็ติดตามไปพอไปจอดปั๊มลงลงคุยโทรศัพท์ก็เห็นก็เห็นสดๆ เห็นสดๆก็ส่องอยู่บนหัวท่านอะไรครับ นะฮะอยู่ที่ไหนบางคนก็อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพก็เห็นนะไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะนะฮะ มันล็อกได้หมดแล้วครับพิกัดมันล็อกหมดว่าพิกัดอยู่ที่ไหนอะไรยังไงตัวเป็นตัวก็เห็นหมดแล้วครับ นะฮะแต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรผมไม่ได้ร้อนตัวนะฮะแล้วพวกท่านปั่นอยากรู้อยากเห็นก็เรื่องของพวกท่านและไอ้ตัวไหนเล่นบทถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านนะครับ โอ้โหแม่ ว่องไวจริงมากสืบกันอย่างนี้เองสืบส่องกันดูกันไปสืบส่องดูกันมาถึงเวลาก็อ้างข้อมูลนั้นอ้างข้อมูลนี้ แล้วใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในเหตุการณ์นี้ครับนะความเสียหายผมก็ต้องการเรียกสักแสนล้านและเอาไปให้หมากินครับนะผมอยากต้องการเรียกความเสียหายผมสักแสนล้านและผมจะเอาไปเลี้ยงหมา ที่หมายากไร้นะหมายากไร้ที่ไม่มีใครให้ข้าวมันกินอย่างเงี้ย ผมอยากต้องการสักแสนล้านอย่างเงี้ย นะฟ้องได้ไหมครับ อ่ะฟ้องไม่ได้ฟ้องไม่ได้พูนก็เลยทวงถูกประจานถูกไหมฮะคุณจะเอาข้อมูลไหนหลักฐานไหนล่ะ นะ ผมต้องการอยากฟ้องสักแสนล้านนะฮะและผมจะเอาไปซื้อข้าวให้หมามันกินหมาที่มันไม่มีเจ้าของในประเทศไทยนะฮะเพื่อมันจะ มันน่าจะมี เขาเรียกอะไรความซื่อสัตย์กว่าคนนะในบางคนนะนะเลี้ยงหมาดีนะเลี้ยงหมาเนี่ยมันรู้จักเจ้าของนะแต่ถ้าเลี้ยงคนในบางคนเนี่ยมันกัดเจ้าของเหมือนเป็นงูพิษครับงูมันงูพิษเลื้อยมากัดเจ้าของคนที่ให้ข้าวมันกินอย่างเงี้ยนะไอ้พวกนี้มันไม่มีความซื่อสัตย์หรอกเลี้ยงหมายังดีกว่านะหมามีความซื่อสัตย์ให้ข้าวมันกินมันรู้จักรักเจ้าของมันนะแต่คนในบางคนเนี่ยคนที่มีความซื่อสัตย์ก็มีนะส่วนบางคนนี่ก็เหมือนงูเห่านะฮะ งูเห่ากลับกรอกกระล่อนปอนปิ้นอย่างเงี้ยนะฮะ ผมเห็นแต่ได้ยินปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วเห็นจนเบื่อแล้วครับไอ้พวกแรกก็ไอ้พวกตั้งเวลาด้วยไอ้พวกตั้งเวลาตามกำหนดหมายต่างๆโอ้นี่อันนี้ผมพูดถึงนี่ด้วยเหมือนเป็นเส้นทางผ่านของในหลวงพระองค์ท่านนะ เหมือนเป็นเส้นทางผ่านของในหลวงพระองค์ท่านก็จะเป็นการใส่ตัวนะฮะผมจะปรับระดับดูแต่เขาจะแต่คนเสียงดังๆอ่ะคนเสียงดังๆเขาจะให้ผมออกนอกแนวเขตก่อนที่พระองค์ท่านจะเสด็จมาผมก็เลยอยากถามว่าท่านฟังเสียงตามตัวผมหรือเปล่าท่านคิดว่าผมนั้นไม่ดีท่านคิดว่าผมนั้นไม่เหมือนกับว่าไม่ดีที่เห็นเสียงตามตัวในเขาประจานส่งลิงใช่ไหมครับเมื่อเป็นเส้นทางผ่านพระองค์ท่านมันจะเป็นช่องอากาศครับมันจะเป็นช่องอากาศแรงจุเป็นการตั้งตัวครับคือเป็นการตั้งตัวตั้งเวลาเปรียบเสมือนตั้งตัวตั้งเวลาในตัวผมให้ทุกคนนั้นมาเจอกันการใส่ตัวและจะมีเสียงสั่งเอ้ยมันทำอะไรมันเออเหมือนการควบคุมเหมือนการตั้งเวลาเตรียมการให้มาตรงให้มาเออได้ตรงเวลาตามกำหนดหมายเปรียบเสมือนผมเห็นภาพในดวงตาเห็นในหลวงพระองค์ท่านผมก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังพระองค์ท่านลงมาจากบันได เอ่อน่าจะตื่นตื่นนอนมาประมาณสักเอ่อเที่ยงเที่ยงพระองค์ท่านมีปากกาลำแสงครับถือถือแขนขวาเออขวาซ้ายคือแขนซ้ายราวจับจะอยู่ซ้ายมือถ้าลงมาจากบันไดราวจับบันไดที่ผมเห็นจะอยู่ซ้ายมือแต่ตัวเครื่องที่ผมเห็นในหลวงพระองค์ท่านจะอยู่หน้าบันไดนะครับ <coughs> จะอยู่หน้าบันไดเมื่อผมปรับระดับดูผมมองเข้าไปครับ ถ้าผมมองเข้าไปข้างหน้าบันไดเนี่ยราวจับจะอยู่ขวามือนะก็จะเห็นภาพสดๆเห็นภาพสดในตาในอากาศมีเยอะครับผมก็ไม่รู้ว่าในหลวงพระองค์ท่านจริงหรือเปล่านะครับณขณะนั้นผมทำงานก่อสร้างครับแล้วทีเนี้ยผมได้ยินการตั้งเวลาแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่า <coughs> แต่ผมไม่รู้ว่าในหลวงจริงหรือเปล่าเหมือนการตั้งเวลาที่ทำงานครับเหมือนผมมีเพื่อนร่วมงานสามสิบคนนะครับผมมีเพื่อนร่วมงานสามสิบคนถ้าเป็นในหลวงในหลวงก็อาจจะตั้งทั้งสามสิบคนครับเป็นการตั้งระบบบางอย่างนั้นให้ทุกอย่างนั้นมาตรงเวลาเมื่อผมกินข้าวเสร็จทำงานเสร็จแล้วเป็นการช่วยเหลือครับเป็นการช่วยเหลือหยิบจับสิ่งของเพราะวันนั้นผมไม่สบายด้วยก็จะเป็นเหมือนมีตัวบางอย่างนั้นคอยควบคุมอยู่ นะฮะแล้วก็จนถึงเวลาผมกินข้าวเสร็จพอลงตัวนอนเสร็จก็มีการเปิดภาพนั่นแหละครับเป็นการตั้งตัวตั้งเวลาตามกำหนดหมายการตั้งตัว แบบนั้นแหละฮะ เหมือนกับว่าหยุดถอยออกไปอีกห้านาทีจะเป็นเส้นทางผ่านของพระบรมราชินีเอ่อว่าถอยออกไปจะเป็นเส้นทางผ่านของพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีพระบรมสานุวงศ์หรือเป็นเส้นทางผ่านของเอ่อกรมสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านก็จะมีตัวนั้นปัดผมออกฮะว่าอีกสามนาทีอีกสี่นาทีจะเป็นเส้นทางผ่านในน่านฟ้าของพระองค์ท่านถอยออกไปอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วเขาจะมีตัวเครื่องโปรแกรมพอถอยออกเนี่ย นะฮะตัวโปรแกรมหรือชิปเนี่ยมันจะแตกกระจายออกจากตัวผมนะมันจะแตกกระจายออกมันจะเบาและตัวผมมันจะเป็นไฟฟ้าแรงมากเมื่อผมเข้าไปภายในนั้นนะฮะผมเข้าไปภายนั้นก่อนที่พระองค์ท่านจะเข้ามาก็จะมีตัวที่อยู่ในนั้นคอยมาล็อกควบคุมไว้โดยที่ไม่ให้ผมขยับตัวเพราะถ้าผมขยับตัวอาจจะส่งผลกับใน การสื่อสารหรือการบินมันจะเป็นเหมือนคลื่นนะมันจะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะมันจะเป็นแรงจุไฟฟ้าถ้าผมขยับตัวเล่นนิดหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเหมือนพัดคลื่นครับเหมือนพัดคลื่นเนี่ยไปส่งผลกับเฮลิคอปเตอร์หรือการบินที่พระองค์ท่าน เอ่อนั่งอยู่ในเครื่องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะมีตัวมาล็อกผมไว้นะ แต่เขาไม่รู้นะครับก็บอกว่าแต่ทุกอย่างนั้นจะมาตรงแต่ผมรู้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าอีกห้านาทีผมจะต้องมาอยู่จุดนี้ และจะเป็นเส้นทางผ่านของกรมสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านหรือในหลวงพระองค์ท่านทุกอย่างจะตรงตามเวลากำหนดหมายที่ตั้งเอาไว้เปรียบเสมือนตั้งแต่ ที่ผมเห็นนะครับตั้งแต่ได้ยินตั้งแต่ต้นปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ตั้งเวลาตั้งแต่ต้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าตั้งแต่ผมได้ยินใหม่ๆเอ๊ะเหมือนไอ้คนที่นั่งอยู่บนโซฟามันมันมาตรงเวลาแต่มีเสียงบางอย่างนั้นควบคุมว่าให้ผมนั้นลงไปแต่ไอ้คนที่ควบคุมให้ผมลงไปเนี่ยมันจะไม่รู้ว่าผมนั้นอยู่ภายในอีกชั้นหนึ่งทุกอย่างมันเป็นการตั้งเวลาบางอย่างให้มาเจอกันตรงตามกำหนดหมายที่ต้องการ ผมไม่รู้ว่าบุคคลนั้นคือใคร ก็จะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะครับแต่ตัวน่ะเห็นเห็นการตั้งเวลาเนี่ยอีกห้านาทีจะเป็นเส้นทางผ่านของกรมสมเด็จพระเทพพระองค์ท่าน ในน่านฟ้าโดยเฮลิคอปเตอร์ นะพอไอ้พวกนั้นออกมันมันเข้าไม่ได้แต่แต่ผมเข้าได้ พอผมเข้าได้ก็จะมีตัวนั้นมาล็อกไว้ครับใช้เป็นโปรแกรมมาล็อกไว้ตามตัวห้ามขยับจนกว่าจะจนกว่ากรมสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านจะเสด็จผ่านก็จะเป็นตัวหลากหลายตัวอยู่ในนั้นนะครับ นะตั้งแต่ได้ยินแล้วครับตั้งแต่ได้ยินนะตั้งแต่ได้ยินเปรียบเสมือนตอนที่ผมเคยไปรับเสด็จพระองค์ท่านนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านไปทุกอย่างตรงตามเวลากำหนดหมายตรงทั้งไปเจอพระองค์ท่านแล้วก็ ทหารเวรเอ่อยืนเวรยามก็เปลี่ยนกันตรงเวลา อ๋อผมพอผมได้ยินอ๋อเขาเป็นการตั้งเวลาเอ่อให้มาเจอกันตรงตามกำหนดหมายที่ได้ตั้งเอาไว้อ๋อแบบนี้นี่เองครับส่วนคนที่ว่าถือตัวเครื่องเสียงดังว่าถอยออกไปนะ อีก สามสี่ นาทีนั้นจะเป็นเส้นทางผ่านของพระองค์ท่านก็ผมรู้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับแต่ท่านไม่รู้น่าแปลกไหมครับ เปรียบเสมือนว่าเหมือนที่ทำงานผมมีสามสิบคนพอผม เหมือนการตั้งตัวตั้งเวลาพอกินข้าวเสร็จแล้วเห็นภาพในหลวงครับจี้ปากกามาเหมือนกันครับเหมือนกันมากนะเหมือนมาตั้งแต่เกิดเลยผมเป็น คือมันเหมือนนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าในหลวงจริงหรือเปล่านะก็มีการปั่นว่าผมก็ด่านะก็ปั่นให้ผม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 ด่าไง ปั่นด่าก็ด่าอยู่นั่นนะปั่นมา เจ็ดแปด ปีแล้วไปร้องเรียนใครเขาก็ไปเรียกแต่ถามกันนะไปร้องเรียนหน่วยงานไหนเขาก็นั่งเหมือน เหมือนนั่งตั้งจิตครับการตั้งจิตคล้ายการตั้งจิตเรียกตัวเปรียบเสมือนการตั้งจิตสร้างตัวเหมือนการสร้างตัวบางอย่างเมื่อผมผมนอนผมนอนด้วยว่าถ้าผมนอนน่ะ มันก็บางทีอาจจะเหมือนกับการเห็นนะการเห็นบางอย่างในอากาศมันต้องใช้จิตนะครับมันต้องใช้จิตในการมองพอไปร้องเรียนทหารหน่วยงานก็ เขานั่งเขาเรียกกันเขาเรียกเขาพูดกันเบาๆนะ เขาพูดมาเบาเรียกตัวนะแล้วก็มีตัวออกไปบอกเขาแต่ก็โกหกบ้างตรงบ้างก็ไม่รู้ตัวอะไรมันหลอกกันนะมันสื่อสารมันหลอกกันบางทีก็ดังในอากาศมันเรียกกันอย่างกองทัพอย่างเงี้ยอย่างผมไปร้องเรียนกองทัพเขาก็เรียกกันเขาเรียกเหมือนกลุ่มใครกลุ่มมันนะเหมือนกับว่า เหมือนกับเขาแบ่งพรรคพวกอ่ะเหมือนกับเขาแบ่งพรรคพวกอันนี้พวกมึงอันนี้พวกกูอะไรประมาณนี้นะฮะเหมือนเขาเรียกกลุ่มใครกลุ่มมันกลุ่มมึงกลุ่มกูอะไรประมาณเนี้ย ผมว่ามันคืออะไรวะ ผมก็งงผมไม่เข้าใจนะว่าตำแหน่งใครตำแหน่งมันเขตใครเขตมัน คนของใครของมันอะไรสักอย่างเนี่ยพอเขาก็นั่งเรียกกันพอเขานั่งเรียกกัน ไอ้ตัวที่มันออกไปมันก็ไปบอก ไปบอกแบบอ๋อมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้มันโกหกนะผมก็เคยถามนะผมเคยถามหลายครั้งเรียกคุยอะไรกันแล้วก็ตกใจแล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และหาว่าผมบ้าผมบ้าตรงไหนนะฮะไม่ได้บ้านะผมก็นั่งฟังอยู่นะฮะ บางทีก็เห็นตัวหาคำนะ บางทีผมเดินเล่นอยู่เอ๊ะเสียงใครหาคำหรือผมนอนอยู่กับใครเนี่ยเอ๊ะห้องไหนหาคำ เหมือนการดูดคลื่นครับเหมือนคนนอนหลับอยู่และเป็นการดูดสัญญาณออกจากตัวคนมันเป็นคลื่นออกในอากาศแล้วก็จะมีตัวเหมือนกันกลั่นกรองการหาคำแยกคำนะฮะผมก็ยืนฟังนะผมยืนฟังเนี่ยมันจะเป็นเมล็ดไฟฟ้าที่แบบว่า มันสลายฟังได้หมดนะครับ มันเป็นเมล็ดไฟฟ้าที่แบบว่ามันแพร่ออกจากตัวผมเนี่ยมันฟังได้หมดเลยจะไม่มีใครรู้ถ้าผมไม่พูด เจ็ดแปดปีทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะมันเป็นเหมือนเมล็ดไฟฟ้าอยู่ที่ว่าเขาจะตั้งดักจับอะไรหรือเปล่านะหรือว่าใครก็ตั้งระบบดักจับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่รู้มันจะเป็นไฟฟ้าที่แบบว่ามันเป็นไฟฟ้าบริสุทธิ์ที่สลายฟังได้หมดบางทีก็ยืนดูไอ้พวกหาคำคนนอนหลับอยู่แต่มันก็ไปหาคำไอ้พวกสร้างความฝันใส่ภาพความฝันทางคดีต่างๆก็เห็นไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นนะว่าเอ้ยทำอะไร เล่นอะไรบางทีก็ไปเห็นเล่นกับคนนะบางทีคนนอนหลับอยู่ก็มันยิงคลื่นเข้ามาแล้วพาคนนอนละเมอเออเออเอออะไรผมก็เอ้ยทำอะไร ถ้าเล่นเดี๋ยวตีหัวแตกเลยผมก็ด่าให้มันก็ออกไป แล้วมันก็หันมาทิศทางมาหาผมพอหันทิศทางมาเหมือนทิศทางลมมันก็หันมาแล้วมันก็แพร่เล่น แล้วมึงจะแพร่หาตัวไฟฟ้าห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 อกอะไรแล้วมันก็ไปดีกว่าไม่เอาเลยแหละไปบอกตัวอื่นดีกว่าบอกว่าตัวอะไรวะ มันก็ไปบอกกัน ผมก็งงเจ็ดแปดปีก็ไม่รู้ว่าคืออะไร นะเล่นอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรนะก็ก็งงดีจนถึงณปัจจุบันนะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวผมไปหาซื้อหวยก่อน สวัสดีครับ